ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาต่อกันใน เรื่องการวัดน้ำหนักนะครับวันนี้เราจะเรียนกัน สี่หน้านะครับในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับแต่ไม่เยอะนะครับไม่เยอะอ่ะเรามาดูเลยนะครับในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับการวัดน้ำหนักตัว อ่านน้ำหนักและเติมคำตอบนะครับ อ่ะครูเฉลยให้ดูนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย สามหนึ่งห้าอ่าเพราะฉะนั้นน้ำหนัก สามสิบเอ็ดกิโลกรัมห้าขีด อ๋อเก้าขีดนะมองเลขผิดเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหนังสือดูก่อน ครับบางทีตัวมันก็เล็กเหมือนกันนะครับแต่หนังสือของนักเรียนน่าจะชัดกว่าของครูนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับ หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก อ่าโอเค อ่าโอเคในนี้ชัดกว่าครับ สามสิบเอ็ดจุดเก้า ก็คือสามสิบเอ็ดกิโลกรัมกับเก้าขีดนะครับดูต่อไป ยี่สิบแปดจุดศูนย์ ก็คือยี่สิบแปดกิโลกรัมกับศูนย์ขีดใครจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะครับอันนี้โจทย์หลอกไว้มีขีดนะครับในนี้ไม่มีนะใส่ศูนย์ก็ได้หรือไม่เว้นว่างอะไรก็ได้นะครับส่วนข้อสามข้อสี่ทำเองนะครับมาดูหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับขุนหนักกี่กิโลกรัมขุนคือคนไหน ขุนคือคนไหนขุนคือผู้ชายครับมีคนเดียวครับเสื้อขาวนะครับสามสิบเจ็ดกิโลกรัมเก้าขีดนะครับโอเค ที่เหลือ ข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าทำเองครับ มาดูหน้ายี่สิบแปดนะครับโยงเส้นนะครับหัวหอมหนัก หนึ่งกิโลพอดีหนึ่งกิโลเท่ากับพันกรัมนะครับ อ่ะผมครูอธิบายตรงนี้ก่อน ในหนึ่งกิโลเนี่ยประกอบไปด้วยสิบขีดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าพอห้าเนี่ยเท่ากับครึ่งกิโลแล้วนะครับหก เจ็ด แปด เก้า สิบพอสิบนะครับหนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลมีสิบขีดหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมเพราะฉะนั้นหนึ่งกิโลเนี่ยมีสิบขีดก็เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม คิดง่ายๆนะครับลองไปทบทวนให้ให้ดีนะครับค่อยๆคิดนะครับส่วนข้อที่สอง สาม สี่นะครับนักเรียนลองโยงเส้นเองนะครับมาดู ข้อที่ หนึ่งในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยครูเฉลยให้แล้วนะครับหน้าหน้านี้มะนาวหนักสี่ร้อยกรัม นะครับมะนาวหนักสี่ร้อยกรัม สี่ร้อยกรัมยังไงอ่ะก็สี่ขีดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าเกิดเขาถามเป็นขีดก็ตอบว่าสี่ขีดแล้วถ้าถามเป็นกรัมก็ตอบสี่ร้อยกรัมเพราะหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมนะครับอ่ามาดูอีกข้อหนึ่งนะครับมะเขือหนัก อยู่กึ่งกลางพอดีเลยห้าขีดแต่ในนี้เขาไม่ได้ถามเป็นขีดเขาถามเป็นกรัมเพราะนั้นนักเรียนต้องเอาห้าขีดไปแปลงเป็นกรัมก็คือหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมห้าขีดก็เท่ากับห้าร้อยกรัมนั่นเองนะครับส่วนข้อสองกับข้อสี่นะครับนักเรียนลองฝึกทำเองมานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ